勇気君君パワーパラパラパワー今呼び覚ませ何度打ちのめされようと。
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการสคัมมารูแคสเตอร์นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Mark of the Ninja นะครับผมเราจะมาสตาร์ทเกมกันเลยโอเคอันนี้ไม่ให้เลือกอะไรเนี่ยมีเลือกระดับความยากปะอาจจะหนึ่งสองสามอ๋ออันนี้ save ใหม่เหรอเอ้ยไม่ใช่ save เก่าเหรออ๋อไม่เป็นไรเราเล่นตั้งแต่เริ่มเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเริ่มเฮ้อโอเคเวอร์เลยทีเดียวเชียวนี่คืออะไรครับอัปเกรดอ๋อโอเคอะไรเนี่ยระเบิดอ๋อเรามีแล้วอันนี้โอเคอันนี้ไม่น่ามีเมาส์นี่ออกห่างๆไว้ก่อนเกะกะโอเคไอ้ที่สีขาวๆนี่คือยังไม่ได้อัพนะครับผมโอเคไม่รู้ไม่ชี้แงะแงะไปไงอ่ะเออดันอัปเกรดล็อกล็อกล็อกอาจจะอะไรอ่ะคืออะไรสไตล์มีหลายตัวนะระเบิดมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่ได้ Mark of the Ninja อ่าอะไรอ่ะนินจาที่มีรอยแผลหรือมีรอยอะไรสักอย่างแต่เสียงเกมดังมากเลยตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นะเฮ้ยนะอ๋อเมื่อกี้คือในนินจาวิชานินจาขโมยเอาไปขโมยเหรออ๋อหาเครื่องเตือนภัยปิดไฟนู่นนี่นั่นให้หมดเฮ้ยเห็นละไม่โดนไอ้โง่เก็บไปหนึ่งนะครับสองละสามละตัวที่สี่ก็คือระเบิดควันทีนี้เอาไงฮะตัวสุดท้ายหันหลังแทงเรียบร้อยเกมนี้สิบแปดบวกนะมีเลือดโอเคตัวเราเกิดมาละนี่คือพระเอกของเราครับมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ
Hey,
เฮ้ย
you.
นาย
Don't you hear the bell?
ได้ยินเสียงระฆังไหมโอเคครับผมเดี๋ยวขอปรับเสียงก่อนเอ่อ option setting เสียงเสียงเสียงเอาสี่ไปแล้วกันขอดูอีกทีหนึ่งก่อนไม่ใช่ control โอเคเรียบร้อยครับผมไป
I'm here to help you.
นี่คือย่องครับ
Rule number one, don't get me killed.
เฮ้ยระฆังกดเอ่ออันนี้สงสัย next next page next page โอเคผมจำปุ่มไม่ได้อ๋อนี่คือเรื่องอาวุธนะครับผมมีประทัดกับดาวผมค่อยๆย่องไปแล้วกันก็จะใครทักกาลิน่าอ้าวเฮ้ยเอ้ยเวละเอ้ยค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่องวิ่งวิ่งวิ่งแสงไฟไม่ทำอะไรเราถ้าเรามากับพวกเราทำได้ทุกอย่าง
Wait,
วิชาย่อง
where's your sword?
ชุบลง
Stick to the darkness until you find one.
ชุบ
Watch out, they're coming this way.
แอบ เฮ้ยมันมานี่ แอบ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 กดปุ่มแล้วโอเคแอบแล้วไปนะ อืมหนึ่งดอกเฮ้ยมันสงสัยเวรกรรมเวรกรรม
They saw you. Run.
มาถึงทำมันเลิศเลยอะ อืม แต่หนึ่งที อือผมไม่ stealth ละขี้เกียจเฮ้ยเก็บศพเก็บศพ เชิบเชิบเชิบโอเคไปตรงนี้
More of them.
เอ้ย เวนเฮ้ยหาหาหาแง่
Find a place to hide.
แง่ รู้ stealth ละรู้ stealth ละเดี๋ยว stealth หลังมัน stealth เนี่ยมันจะมีให้กดปุ่มเยอะนะ
Okay,
ผม
keep moving.
ไม่คีบครับผมผมสายย่องสายย่องแทงข้างหลังแทงแทงมันไอ้กดผิด โอ้กดปุ่มอะไรแทงอะ นี่ไงแทง เฮ้ยเออใส่ stealth stealth ค่อยๆไปค่อยๆไป แทงแทงเออ พยายามต้องเก็บให้หมดครับผม คะแนน stealth ได้เยอะเฮ้ยกดผิด อืมไม่ได้ช่วยอะไรเลยไปดีกว่า นี่ผมปรับแกมมาสี่สิบนะไม่รู้เห็นนะใครทักอะไรนักหนาวะ โอเคครับเมื่อกี้ต่อเลยมีคนทักกาลิน่าน่าเบื่อมากปิดออฟไลน์นี้แม่งโอเคครับ จุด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  อ่ะ
Hold up. Run, and they'll be able to hear it.
Did you see those banners? We could totally sell them to a gallery. And the blood will make them look even more authentic.
อืม ไปไปไป อย่าอย่า จุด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 ไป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 
Get onto that ledge.
เราจะไปยัง ไงล่ะ
From there, you can pull yourself up.
โอเคเราเป็นนินจาฮัตโตริแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ อ่าสลิง let's go อะไรอ่ะ อ๋อนี่ ได้ละลืมปุ่ม เฮ้ยกดผิดมาให้เราไต่นี้เราไม่ไต่เราจะไปฆ่าแม่ง เงี้ย อันนี้ไปไหนอ่ะไม่รู้ชอบไปทางที่มันห้าม งามีคัมภีร์ กลับกลับกลับเช็คดิเช็คเช็คก่อนเผื่อไม่เคลียร์ครับผม เฮ้ย เอาอะไรเนี่ย อึ๊บโอเคเช็คซิว่ามีเปล่าอันนี้คืออะไร เดี๋ยวอ่านแค่นี้พอ เป็นคนต้องรอบคอบมองเห็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยน่ะ มองถ้ามองไม่เห็นก็ fail ไปคลิปนี้ แต่ถ้ามองเห็นก็ complete เบิ่งอ่ะมันมารอละ
Would you hurry up?
ไป
This place is giving me the creeps.
เดี๋ยวมันคุยเสร็จก่อนนะผมจะ stealth
Feels like we're being watched.
หรือเปล่า
I heard something. Hey!
สองเมตรเอ้ยเวรกรรมมันเห็นได้ไงเนี่ยอ้อ ตาย จบ อีกรอบหนึ่ง fail ครับ fail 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 มันคือการ fail โดยต้นฉบับ แอบแอบทีนี้แอบแอบแอบ โอเคเราจะดูอย่างนี้
He's hiding in the shadows.
Go check that out, will you?
Would you hurry up? This place is giving me the creeps.
เอออย่าเห็นอย่าเห็นหมอบ
Still. Hey!
เฮ้ยเวรกรรม alert ได้ไง
Come on, show yourself.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันให้มันหายไปก่อนให้มันหายไปก่อนครับผมเวลา
Don't let him get away.
detect detect
Just here. Where is he?
detect is นี่คือเวลาที่มัน จะหาย
Lost him.
alert นะครับผมอ่าหายละ
There's nothing here.
หายเลยนะครับผมชิบชิบชิบเอออย่าส่องอย่าส่องอย่าส่องมาบนเอาไงเอาไงไม่รู้แล้วขี้เกียจรอขี้เกียจ stealth แล้วไอ้พวกนี้ลีลาจึบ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 ผมจะวิ่งอย่างเดียวนะตอนนี้เฮ้ยชุบลัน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 เอ้ยคัมภีร์คัมภีร์เก็บคัมภีร์ก่อนนะเฮ้ยไม่ใช่คัมภีร์นี่มันมีดใช่ป่ะ The Sword of Ten Tentuji
Now you're ready to kill. The beginning of the kill is like embracing a lover.
โอเค เราเราพร้อมที่จะฆ่าคน แล้ว
The end, of course, is not.
เฮ้ย ยังไง นี่หมอบหมอบต่ำหมอบต่ำอืมมาแล้วมาแล้ว stealth อย่างนี้เลยแงะจับยัดลงไปเรียบร้อยครับจบเก็บปึ๊บปึ๊บวิชาไต่กระชากมันลงมาลงมาเยี่ยมปาดาวใจปิดปิดเอ้ยปิดดิเยี่ยมอันนี้เอาไงนะค่อยๆลงอย่ารีบเฮ้ยอะไรอะแชมหึอะไรอะเมื่อกี้อะไรปลดค่อยๆย่องแล้วกันเฮ้ยปาพลาดดิแกจบงาได้ดัช
The ink from your tattoo has honed your senses. Focus your thoughts, and you can freeze time in your mind.
นี่ครับผมนี่มันจะเล็งปั๊บปั๊บปล่อยโอเคก็จะได้เลยนี่เกี่ยวไปไม่รู้ละ
If you need more cover, you could always destroy the lights.
cover
What?
yeah
But shattering one will make a loud noise, so be ready for them to react.
Weird. The light went out.
หันไปนะอย่าหันมานะเว้ยหายสงสัยยังดูขีดดูขีด alert ขีดสงสัยว่ามันจะอยู่ด้านบนอุ๊บเกือบย่องเบาย่องเบา
Everything seems fine.
Good work. But remember, you have to be quick to catch them.
เยี่ยม ถ้าเราฆ่าคนแล้วต้องรีบหนีครับผมเอ้ยกระโดดนั่นแหละหาเถอะไม่เจอหรอก
Where is he?
เอ้ยเว้นเดี๋ยวเดี๋ยวก้มต่ำก้มต่ำกันยังสงสัยสองจุดนะครับผมตอนนี้จริงเราจะไปเลยก็ได้ตรงนี้ผมไม่ไปอ่ะมันจะเอาคะแนน
No sign of target over here.
อืม
Is he somewhere else?
เอาไงดี หนึ่งจุดปุ๊บ บิง บิงมานี่ กระโดด นั่น แหละ
Hey, there's someone there.
ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟครับผม เดี๋ยวไม่อยากตก ชูไปนู่น อย่า อย่า อย่าส่องไฟขึ้นมาตรงนี้ เออ ส่องไปตรงนู้น นั่นแหละ เยี่ยม
There's nothing here.
โอเค ทีนี้มันจะมีแยกกันไปอะ เราจะเก็บตรงนี้ ใช่อ่ะ ดีๆ อย่าเล่นกันนะเว้ย หัน หันไปทางนั้น เอาไงดี จะไปเลยก็ได้ ผมเกมนี้มันเน้น stealth อ่ะ มันก็ stealth มันธรรมชาติ อืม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  stealth ชื่อชื่อค่อยๆลง ค่อยๆลง เดี๋ยวรอให้เพื่อนมันไปก่อน อย่า drop ตอนนี้ drop ไม่ได้ ตอนนี้ drop แล้วยาก จริงผมมีอาวุธอันนี้นะ noise maker มันเป็นตัวกำเนิดเสียง ปึ๊บ
Hey!
ปึ๊บ ผมคือนินจา
Hey! Shit, it's him!
เออไม่น่า stealth เลย ขออีกรอบหนึ่งครับผม โอเค ผมจะไม่ stealth แบบนั้นแล้ว ผมจะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นี่คือมือใหม่ มือใหม่หัดหัด โอเค แล้วตอนนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ ชื่อ เชิบ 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 อ๋อ หันมุมกล้องเยื้องเข้าไปได้ฮะ นี่ เยื้อง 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 แต่ผมไม่เยื้อง ผมจะฆ่ามันเดี๋ยวนี้ละ อุ้ย ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าเราดึงตัวละครไปทางไหนฮะ เฮ้ย ไอ้ตรงนั้นเคาะระฆังได้ โอเค ไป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  จริงเราจะเคาะระฆังให้มันหันไปทางนั้นเลยก็ได้นะครับผม อันนี้เอาไงกับตรงนี้ดี ปิด แตกกันหมดนะ จุดๆนี้ เตลแบบลับๆ ย่องเบา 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 เฮ้ย ชึบ ตรงนี้อะไร บิดไปเลยได้ไหม อ๋อ เอาเปิดประตูอะ ต้องอยู่ที่สูงไว้ก่อนนะ จุดๆนี้
Hmm. We need to make him look the other way.
เฮ้ย เฮ้ย ให้มันหันไปทางนั้นดีกว่า ไม่เอา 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 นั่นแหละ นั่นแหละ หันไป
Was that a noise?
หันไป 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 อย่า เฮ้ย กดผิด เอา
I know I heard something over here.
อย่า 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 อย่าโผล่ขึ้นมา เออ ก้มต่ำ ไอหลอดไฟบนมัน ปาไม่ ได้ฮะ
Ah, waste of time.
ปาแล้วมันติดครับผม เฮ้ย เห็น อย่าเห็น อย่าเห็น แล้วทำไมเมื่อกี้เราไม่ตามมันไป เฮ้ย กดผิด คือมันจะฆ่า คือถ้าเรากดผิดมันจะฆ่าคนนานขึ้นนะครับผม คนจะมีเวลาร้องขอชีวิตนิดนึง
See that door? Don't open it yet.
เราจะไม่ขึ้น
Just lean against it and try to sense what's on the other side.
ขึ้นได้ปะ เฮ้ย เห็นละเห็นละ เอาไง เอาไง ตัวนี้เอาไง สงสัยนะเว้ย หันไปเลย นั่นแหละ เรียบร้อย จบชีวิตซะ โอเคสิบแปดบวกแน่นอน โอเค ต้อง ทำลายหลักฐานก่อน ตรงนี้ก็ดึงขึ้นมา จบจบจบ เยี่ยม โอเค เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆช่องนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อมี ไม่มีนะ เย้ คืออะไรนะ สองตัวเลย เฮ้ย เกิดเสียง ไม่สงสัยหรอก แต่ถ้าปิดเนี่ยสงสัย ตื้อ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  ตื้อ
That wasn't broken a second ago.
อ่ะ ตัว นั้นสงสัยละ
Is that a noise?
นี่มันจะไม่รู้ว่าเพื่อนมันจะตาย เดี๋ยวนี้แหละ ชุบแขวนไปตรงนู้น อืม
Who's out there?
แค่มาสงสัยละครั้งใหม่รอบครับผม สงสัยละครั้งใหม่
Wait, I think I heard something.
ชื่อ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 เรียบร้อย อืม อือฮึเรียบร้อยจบ ไม่ยุ่งยาก แต่ตรงนี้ต้องขึ้นหลังคา ไม่น่า น่าจะลง ลง แหวกหย่อนตกลงไป ถ้าบอดี้ห้าจะได้คะแนนเพิ่มนะ ไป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  เฮ้ย
I scouted up ahead.
ใจ นึกว่าใคร
They're taking Ninja as hostages, and Master Azai is in trouble.
ชื่อ
We have to hurry.
เฮ้ย อะไรอะ แมปเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ตื้อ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  ไม่เปิดดูแมปอะ ปัญหาว่าล่ะ อันนี้คือเล่นไง เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนมีตัวหนึ่ง ยังไงจริงด้วย ไป เปิดไปแทงมัน อือ เรียบร้อย อันนี้ เอาไงไง เชิบ เป็นนินจาของแท้
They caught us by surprise.
ปล่อยพวก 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 ไม่ได้ยินเสียงตีนคน อย่ามา เอาหุ่นไปซะพวก ดึง ดึง หันหน้ามาก็โดนดิ เมื่อกี้มันเหมือนมีนั่นไง เซ็นเซอร์จริงด้วย มันเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้อะ
Huh?
เฮ้ย มันสงสัย อ๋อตัวข้างบนสงสัยเป็นไร
This is the end.
มันไม่เดินลงมาหรอก
Hmm, I thought I heard something coming from here.
ดื้อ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  ไม่ได้ยินอะไรของมัน เฮ้ย เหมือน เหมือนมีคนโดนอัดนั่นไงจริงด้วย
Maybe I'm just hearing things.
อืม เดี๋ยวผมไปล่อ ล่อ ล่อใหม่อะ ล่อเพิ่ม ล่อเพิ่ม เดี๋ยว เมื่อกี้ถูกแล้ว เมื่อกี้ถูกแล้ว นี่ ล่อละครั้ง เป้ง ใช่ไหม ใช่ไหม เสียงตีน เสียงตีน ช โอเค โผล่มา นั่นแหละ มา ลงไปเรียบร้อยครับ ยังอัดอยู่ใช่ไหม ยังอัดอยู่บอ ยังอัดเหรอ อัดทำไมนักหนา อืม โอเค สวัสดีพวก คุณตายหรือยังนะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ศพก่อน เงียบ โอเค เรียบร้อย ช่วย
Don't worry about me. Go save Master Azai.
อุ้ย ยังไงต่อ อ๋อ เห็นละ ตือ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  ไว้นั้นบนเหรอ อะติด ไม่มี มีแต่แสงไฟ มีถ่านอยู่แล้ว ชึบ เค ไม่รู้ว่า stealth ได้ไหม แต่ก็จะ stealth แบบนี้แหละ เอ้ย ไม่เห็นจริงอี โง่วะ อ๋ออ๋อ ตรงไหนขอละครั้งได้ อึ๊บ นั่นใช่ไหม นั่นแหละ หันไปซะพวก listen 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 อืม โอเค นี่ลากมาลงมา แขวนไป สุดยอด เอ้ย อันนี้ทางเก่า ครับ นั่นมันทางกลับ อึ๊บ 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 เรียบร้อย วิ่ง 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 เฮ้ย เดี๋ยว เผื่อมีงาน เผื่อมีผลงาน นี่ไง มันจะได้คะแนนเพิ่มครับผม เรามีชีวิตอยู่อีกเท่า ไหร่
Hold on. Did you hear something?
เออ นี่ หยุดก่อน ได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้ ผมไม่รู้ ผมไม่ชี้ ผมมาฆ่าคนเดี๋ยวนี้ เอ้ย กดผิด เว้น เก็บศพ เก็บศพ แม่งลากแม่งมาด้วย เยี่ยม สุดยอด ไม่รู้ว่าผมพลาดตัวไหนบ้างนะ แต่ก็ เฮ้ย อ่า เซฟแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันใครอ่ะ ว่า
You picked the wrong guys to rob, Sensei.
อะไร อาจารย์ อาจารย์อะไรอย่าง
It's time for the old man to retire, boys.
เหมือนเราเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มันยังไง อุ้ย โดน โดนตุบตับ ตุบตับ เอาไง ให้มันหันมารวมกันตรงนี้แล้วกัน ไป
Target could be over here.
ใส่
Come on, show yourself.
คุณต้องสงสัยตรงนู้นสิ ผมจะรอ รอดัก รอดักตอนมันไอ้นี่ พอดีครับผม
Hey, I heard that.
รอดักตอนมันมา นั่นแหละ ตรงนี้แหละ ยัง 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 เยี่ยงอย่างน้อย ก็โดนสักตัว
Who's fooling around out there?
Over there.
เอามันไม่ลงมาเหรอ เฮ้ยเวนเวนเวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงกับตัวนี้ดีเนี่ย stealth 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 แบบนั่งโง่มา แหงนขึ้นมาดูกัน
No sign of him here.
ผมไม่ได้ทำ alert นะ ว่ามันยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เอ่อ เดี๋ยวไปล่อตัวนู้นก่อน ไปล่อตัวตรงนี้ก่อนครับผม เซิร์ฟ นี่ปิง
I hear him.
อืม ทีนี้สงสัยใช่ป่ะ ส่องอะไรกัน ชึบ
Hey! I got a visual on the target.
นี่อะไร เอ้ย มีเพื่อนเห็น เพื่อนมันเห็น เพื่อนมันเห็น โอ้โห เอาช่วยจานเฟลเหรอ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
Hey! Target's been positively I D.
อาจารย์อาจารย์ โอ้ อ้าว แล้วมันเป็น cutscene น่ะ มันเป็น cutscene อย่างนั้นก็โดนตัวนึงแล้ว นั่นแหละ เรียบร้อย ทีนี้มาเช็คศพ
Hey! Target sighted.
อืม อืม เรียบร้อย อาจารย์ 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 โอเค
For centuries we have stayed hidden. We shunned the modern world and its jackals. But today, our enemies have found us.
อาจารย์ ตา เขียวเลย
We must strike back. We will fight for our survival
ต้องโจมตีกลับ ต้องสู้
and
เพื่ออะไรสักอย่างแปลไม่ทัน
our honor. I foresaw this day would come. And so,
และ
I called upon a champion to fight for us. He has accepted the first mark.
นี่มังกรโชว์
He will defend the clan at a terrible cost.
ตายจะช่วยปกป้องแคลนของเราตึ๊ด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 อ่า อ่าได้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 สองหมื่น โอ้โห โอ้โห ได้มาสามเหรียญแล้วครับตอนนี้ แล้วเดี๋ยว โอเค มันคือเหรียญอะไร ผมเมื่อกี้ได้มาตั้งสามเหรียญ ทำไมไม่ได้แค่เหรียญเดียวอ่ะ ก็เดี๋ยว โอเค โอ้ย ทำไมมันแสบหลัง
Use the breathing techniques I taught you. They will ease the pain.
มันคือยา
Let me tell you the story of the Ing and of the champions who came before you.
อืม
Before the restoration, as the other clans strayed and disbanded,
อื
a merchant sold us a secret.
ม อันนี้ใคร
He led us to a flower whose petals burned with toxin.
มัน มัน ไอ
Put the toxins in your skin, and you will gain great and strange powers.
อ๋อ
But those powers will drag you into madness.
มันจะมีเนี่ย ไอ้พวก เนี้ย
That is why every champion vows to end his own life before he destroys himself.
นี่
And the clan swore to protect him. We must act quickly. Count Karajan is the head of Hessian services.
จะมีอยู่ ที่คล้ายๆเป็นพระเอกอะ ที่ คล้ายๆเป็นพระเอกมันจะมีอยู่
He is responsible for the attack on our clan.
สามคน พระเอกนี่อยู่ในหนึ่ง หนึ่งในนั้นนะครับ
His tower stands behind ring upon ring of security.
ผม ถ้าใด ถ้า ใครที่ดู เมื่อกี้มันจะเป็น ไอ้อันเนี้ย
You must kill him before he can attack again.
เหมือนเป็นดอกไม้ที่มันเกิดอยู่ในระหว่าง อ่า ไอ้เนี่ย ในระหว่าง เอ่อ อะไรเนี่ย outside the perimeter โอเคครับผมก็จะจบ part แรกไว้เท่านี้เราเจอกัน part หน้าครับผมสำหรับเกม Mark of the Ninja บ๊ายบาย อ้อ เดี๋ยว ยังเล่าไม่จบนะ พระเอก ที่พระเอกมันมีรอยสัก ไม่ใช่รอยสักดิ เป็นตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่าไม่รู้ ที่มันมีเป็นมังกรอยู่ข้างหลังอะ มันมีอยู่สามคน คนหนึ่งจะเป็นซากุระตรงแขน อีกคนหนึ่งจะเป็นตรงหน้า ตรงหน้านี่ไม่รู้รอยอะไร ดูไม่ทัน อีกคนหนึ่งกลางหลังมันจะเป็นมังกรนะ คือพระเอก พระเอกมันอยู่หนึ่งในสามคนนั้นนะผม ก็ไม่รู้มีทักษะพิเศษอะไร คือมันจะเป็น มันเกิด มันเกิดมาจากอะไรอะ ต้นไม้อะ ต้นไม้ที่เกิดกลาง เกิดกลางทะเลทราย แดดร้อนเลย มีสามใบ นี่สักพักมันก็แยกตัวออกมาเกิดมาเป็นเนี่ย พวกนินจาอะไรประมาณนี้ครับผม ก็เล่าคร่าวๆ ผมก็แปลอังกฤษไม่ออก ไม่ได้เก่งขนาดได้เกรด A เกรดบวกอะไรประมาณนั้นนะผม โอเค ก็สาธยายมากเกินไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย